สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง วิธีปรับปรุงตนเองเพื่อความก้าวหน้าของชีวิต ผู้ฟังทุกท่านครับข้อบกพร่องของแต่ละบุคคลบนโลกใบนี้มีความแตกต่างกันออกไป บางคนอาจบกพร่องด้านความประพฤติ บางคนก็บกพร่องด้านอารมณ์นิสัยใจคอการพูดจา ถ้าหากว่าเราทราบข้อบกพร่องใดที่จะทำให้ตัวเองและผู้อื่นเดือดร้อน ก็ควรจะปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ตัวเราเองนั้น ปรับตัวอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุข ขั้นตอนที่สำคัญในการดำเนินการปรับปรุงตนเองมีดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราต้องตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงตนเองเสียก่อน บุคคลที่คิดว่าตัวเองดีพร้อมจะทะนงตนจะภูมิใจในตัวเอง มั่นใจว่าตัวเองไม่มีข้อบกพร่องใดๆ แม้คนอื่นจะชี้แนะก็พาลโกรธฮะ บุคคลประเภทนี้ย่อมไม่มีโอกาสปรับปรุงชีวิตของเขา เพราะเขาจะคิดว่าพระเจ้าได้สร้างเขามาดีแล้ว ยังมีบุคคลอีกจำนวนมากนะครับ ที่มีความทะนงตนและภาคภูมิใจในตัวเองในแง่นี้การไม่ตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเองข้อบกพร่องนั้นยังคงมีอยู่เช่นเดิมครับไม่มีวันหมดไป โดยทั่วๆไปแล้วคนอื่นนะไม่ว่าจะเพื่อนหรือคนที่รู้จักหรือที่เขารู้จักเนี่ยเขามักจะมองเห็นข้อบกพร่องของตัวบุคคลนี้อยู่แล้วนะครับ แต่คนเหล่านี้ก็จะรีรอนะฮะที่จะเอ่อปรับปรุงตัวเองหรือแก้ไข ฉะนั้นครับเราจึงมักเป็นคนสุดท้ายหรือบุคคลคนนั้นจะเป็นคนสุดท้ายที่ตระหนักถึงความบกพร่องของตัวเองเพราะใจไม่เปิดกว้าง ขั้นตอนที่สองนั่นก็คือต้องมีความปรารถนาที่จะปรับปรุงตนนะฮะการรู้เพียงข้อบกพร่องของตัวเราเองก็ไม่ได้ทำให้ได้รับการแก้ไขปรับปรุงใดๆแต่ถ้าเรามีความปรารถนาที่จะปรับปรุงอย่างจริงจังแล้วเราก็จะทำให้มีแนวโน้มที่จะตัดสินใจลงมือทำแล้วก็ปฏิบัติได้ง่ายขึ้นแต่อย่าลืมว่าการลงมือปฏิบัติเพื่อแก้ไขปรับปรุงตัวเองนั้นยากมาก เราต้องใช้ความพยายามความอดทนอย่างมากจึงจะสามารถเอาชนะปรับปรุงแก้ไขตัวเราเองได้ สิ่งกระตุ้นบางประการที่อาจจะนำมาใช้ประกอบการปรับปรุงตัวเองให้ง่ายขึ้นมีสี่ประการดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง หากเรามีความปรารถนาจะให้เพศตรงข้ามสนใจอันนี้มีพลังครับ สอง มีความปรารถนาที่จะทำให้คนอื่นชื่นชมเรายิ่งมีพลังครับ สาม ความปรารถนาที่จะให้ตัวเราเองนั้นมั่นคงและปลอดภัยส่งพลังครับ และสี่มีความปรารถนาในการมีอำนาจบารมีหรือหรือชีวิตที่ดีในวันข้างหน้า ปิดท้ายด้วยขั้นตอนที่สามนะครับ เราจะต้องมีการวิเคราะห์จะต้องมีการใคร่ครวญให้ถ่องแท้ถึงจุดเด่นจุดอ่อน และปิดท้ายครับเมื่อเราทราบแล้วก็จะมองเห็นปัญหาต่างๆที่กล่าวมาเพื่อที่จะลงมือปรับปรุงแก้ไขตัวเองเสียทีนี่คือเรื่องราวดีๆที่ WLDC นำมาส่งมอบในวันนี้ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิตประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หากเราค้นพบสิ่งใดแล้วก็ก็แล้วแต่นะครับเรามาปรับปรุงตัวเราเองเพื่อชีวิตของตัวเราเองและครอบครัวของเรากันเถอะนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ